ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
นั่นแหละพัฒนาจิตใจของเรานะลูกนะ อย่าให้มันต่ำลง ให้มันสูงขึ้นนะลูกเด้อ ฮู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฮู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่ากินแหนงแคลงใจกัน เพราะว่าชีวิตเฮาบ่ได้เหลือหลายเด้อลูก ค่อนไปเรื่อย ค่อนไปเรื่อย ชีวิตคน สังขารคือกัน เฮาเป็นมนุษย์ ร่างกายเฮายืมเขามาได้ลูก ยืมเขามาใช้ จักหน่อยกะเหี่ยวแห้ง โรยราคือต้นไม้นั่นล่ะลูก หมดสิ้นอายุขัย ก็ไปจุติเกิดใหม่ ผู้ลางคนปฏิบัติดีก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ผู้ลางคนปฏิบัติตนบ่ดีก็เกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ ชดใช้กรรมชดใช้เวร ผู้ลางคนฆ่าพ่อตีแม่เกิดขึ้นมาก็ปากเกิดหูหนวก แขนขาล้าลอย บ่มีแขนบ่มีขา หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นลงโทษ ลงโทษบ่แม่นเพิ่นตั้งลงโทษนะ ลงโทษก็เหมือนกับว่า หมายความว่าหยัง ฮู้จักบ่ หมายความว่า คำว่าลงโทษก็คือเฮาสร้างความบ่ดี สิ่งนั้นก็เลยปรากฏให้เฮาเห็น ให้เฮาได้รับกรรมรับเวร เกิดขึ้นมาบ่สมประกอบผู้ลางคน เพราะว่าชดใช้กรรมเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นยามเฮามีชีวิตอยู่ พิจารณา ฮู้จักบุญคุณคุณครูบาอาจารย์ ฮู้จักคุณพ่อคุณแม่ แล้วลูกเด้อ ผีจั่งบ่แก่เข้าหม้อนรก คำว่าแก่เข้าหม้อนรกก็คือนรกนั่นล่ะลูก พ่อแม่บอกบ่มีฟัง หมู่บอกแล่นตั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 นไป เฮ็ดแต่สิ่งบ่ดับบ่ดี ทางให้ว่า อบายมุข นั่นล่ะ อบายมุข ตกนรกหมกไหม้แล้วลูกเด้อ บ่ได้ผุดบ่ได้เกิด มันเป็นจั่งซั้น ผู้ลางคนถูกขังคุกไว้ ถูกขังคุกแล้วตกนรกทั้งเป็น เอิ้นหาพ่อหาแม่ บางคนไปฆ่าเขา บางคนไปปล้นเขา บางคนไปข่มขืนเขา มาน่ะ พวกมาร มารดึงลงนรก บ่ฝึกจิตฝึกใจ มีแต่ความอยาก อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของ มันต้องรับใช้กรรมนะลูกเด้อ ของบ่แม่นของเฮา พ่อสิสมมุติให้ฟัง ถ้าสมมุติว่า ของที่เฮามีอยู่ มีคนมาลักเอา สิมีความรู้สึกจั่งใด มีแต่เขามาเอา มีแต่เขามาเอา มันเป็นจั่งใด มันเกิดความเสียใจบ่ ของบ่แม่นของเจ้าของ เฮาคือกัน เฮาก็บ่ต้องอยากไปได้ของคนอื่นแล้วลูกเด้อ ในเมื่อมันบ่แม่นของเจ้าของ สิ่งใดเป็นของเจ้าของจั่งเอา อยากได้ขอเอาแล้วลูกเด้อ อย่าไปหาลักเล็กขโมยน้อย มันเป็นกรรมเป็นเวรผูกจองกันไป เขาเสียใจทำไม เจ้าของก็ต้องเสียใจทำไมนะลูกเด้อ เขาเอาบาตรขี้บาตรพุ้นนี้ เขาเสียใจทำไม เฮาเสียใจหลายกว่าเขา บาตรขี้บาตร เศษหนึ่งส่วนสองไปจั่งซั่นได้ เพราะฉะนั้นลูกหลานต้องพิจารณานะลูกเด้อ ก่อนสิเฮ็ดอิหยังลงไป ก่อนสิหยิบสิจับของผู้อื่น ซึ่งบ่แม่นของเจ้าของ โลภ โกรธ หลง มีในสันดานของมนุษย์ทุกผู้ทุกคน เพียงแต่ว่าเฮาฮู้จักยับยั้งชั่งใจ ความอยากมีหมดทุกคน เพียงแต่เราจะมีการยับยั้งชั่งใจหรือเปล่า บ่มีไผบ่อยากได้ บ่มีไผบ่โลภ บางเทื่อคำว่าโลภ ก็บ่แม่นว่าสิเอาหมด เจ้าของเขาบ่เห็น กูเอาคือเก่า แม้กูเอาก็บ่มีไผฮู้จัก บาปบ่ได้ขี่ช้างสูบยามาดอก ผู้ใดท้าทายผู้ลางคน ผีสางนางไม้ก็บ่เห็นดอก แค่จิตวิญญาณ ไม่สามารถที่จะทำอะไรกูได้ ผู้นี้ ผู้คิดบ่ดี ผู้คิดอกุศล ผู้มักได้ สิคิดไปแง่นี้ แต่สำหรับคนที่คิดดี ไม่ใช่ของตัวเองไม่เอา บ่แม่นของผู้ข้า ผู้ข้าบ่เอา ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แม่นเขาบ่เห็นก็ตาม โอ้ กูเฮ็ดก่อนนะ เฮ็ดด้วยน้ำใสใจจริง สิ่งดีๆ ก็สิเกิดขึ้นกับเจ้าของ ในครอบครัวเฮือนชานก็สิเจริญเด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้น คอยพินิจพิจารณาไป ใช่ อันนี้ ลูกหลานได้ร่วมบุญนำเนาะลูกเนาะให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเนาะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน อย่าเก็บอย่าเป็นอย่าป่วยสิ่งไหนบ่ดับบ่ดีก็ให้พัดให้พายออกไป ให้มีแต่สิ่งดีๆ ปู่ชีปะขาวคอยปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมือง ให้อยู่ชุ่มกินเย็นให้เอาชนะมารให้ได้ โรคภัยไข้เจ็บกระไรเนาะลูกเนาะเข้ามาโอ้จับมันหนังเป็นหนังเขากำลังขี่ร่างลง นั่นแหละพ่อก็เลยอยากให้ลูกหลานเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายๆลูก ตายไปคือได้มีภพภูมิที่ดีแล้วลูกเด้อบ่ได้ทุกข์ทรมานบ่ได้ห้องหวนหวนตกนรก เป็นกรรมเป็นเวรมาขอพรจากพ่อ ผู้ใดก็ได้ อยากให้ลูกวิตจากขุมอเวจีแล้วลูกเด้อ ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเอาเท่านี้ล่ะ เขียนไว้บักเขียนเอกอีนั่งกำกออีนั่งแตงโม พร้อมทั้ง นัชชาอีนั่งนัชชา เอ้ยคือหนังว่าคือนัชชามันถือว่าเมาบอกเนาะ มันถือว่าเมาบอกเนาะพอนัชชาก็คือมันถือเมาจังว่ะ มันว่ามันชาชื่อคนหนึ่งว่า ชื่อคนเหรอถามว่าเป็นสิริมงคลไหมพ่อนัชชาเป็นสิทำไมจะไม่เป็น น้ำชา ก็มีประโยชน์เนาะ
จ้า
น้ำชาแปลว่าน้ำนัชชาแปลว่าแม่น้ำ จากน้ำใช้ใจจริงก็ดีคือกันนะ วันนี้เดี๋ยวพ่อให้รางวัล
จ้า
ให้รางวัลค่าตำบักพริก ทุบน้ำมันให้พ่อกินว่าค่ะ อีนั่งราชาว่าผู้ขาว่าได้ทุบดอกพ่อทุบพ่อกินว่าได้ดอกว่าท่านจักเอาอีหนังไทยเลยว่าค่ะ หายแม่คู่คุณนะทุบว่าท่านตั้งแต่อีนั่งราชาแล้วพ่อจะให้ติ๊บ
จ้าปู่
ติ๊บอยู่ไหนเนาะติ๊บเนาะ ติ๊บเขาเอิ่มติ๊บเว้ย ติ๊บคือหนังคือรางวัลรางวัลคือหนัง โอ้รางวัลก็คือเงินนั่นนะพ่อว่าค่ะ ที่หายอีนั่งราชาจัก19 บาทเด้อ
จ้า
เอา19 บาทนะลูกนะ
จ้าปู่
เอาแค่นี้กับพ่อจะเอาทั้งมากมากมันหลายอย่าง เอาบางมันได้บางมันแข็งหรอก ไปดิ้งไปจับเอา เด้ออยากได้หลายเอาหลายอยากได้นอนเอานอน
จ้า
คันว่าเอาอะไรว่าพอ no ไม่เอาไม่ได้ no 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 โอ้ปะเธอคือ no เลยครับ ได้น้ำใช้ใจกินจักสองแก้ว เข้าทาอยู่ได้ อ้าวคือเราใหม่มาถูกใจพ่อแล้วเท่าเราก็โกกุได้อร่อยมากเลยแค่ไร
บักหอยแซ่บบ่จ้ะปู่
หอยแครงเหรอไม่กินพ่อไม่กิน หอยไม่แคบ
หอยไม่แซ่บ
เขาโพดกับพ่อกินอยู่ดอกแต่ว่าติดแขวติดแขวว่อง ว่าไปยังแขวคือเก่า
ค่ะ
เอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างไกล ห่างไกลจากโควิดแต่อย่าห่างไกล19ขักแม่แล้ว19โควิด19รอดมาพอรอดมาพอ19รอดมาพอรอดทีรอดทีว่าทันว่า รอดที ถือรอดลูกดอกว่าตายง่ายหรอก ใจเย็นๆอ่ะให้ลูกหลานลูกหลีวิ่งแห้งวิ่งโชควิ่งราบวิ่งโชควิ่งหมายสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ รวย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 